อืมเมื่อไหร่จะหมดหน้าเนี่ย โอ้ยมันเป็นก้อนเลยอะ โอ้ โอ้ สวัสดีค่ะทุกคน ก็นี่คือสีผมใหม่ของแอนนั่นเองนะคะ ก็เป็นสีแบบว่าเปลี่ยนจากสีชมพูนะคะ กลับมาเป็นสีออกบลอนบลอนนะคะ อมเทานิดๆนะคะ ก็อาจจะแปลกตานิดนึงนะคะ นี่ก็เป็นคลิปแรกเลยหลังจากทำสีผมมาใหม่นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป ชาเล้นจ์ กันนะคะ ก็คือ ท้านะคะ ท้าตัวเองนะคะ ไม่ได้ไปท้าใครที่ไหนนะคะ ท้าตัวเองให้ลองแต่งหน้านะคะ ด้วยนิ้วมืออย่างเดียวนะคะ ห้ามใช้แปรง ห้ามใช้ฟองน้ำนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าแอร์จะสามารถแต่งหน้าด้วยนิ้วอย่างเดียวเนี่ย แล้วออกมาแบบได้อยู่ไหม ออกไปข้างนอกได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกของเรานะคะในวันนี้ซึ่งก็เป็นขั้นตอนประจำของแอร์เลยนะคะ ก็คือการลงสกินแคร์บำรุงผิวก่อนที่จะแต่งหน้าค่ะ ตัวสกินแคร์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะช่วยบำรุงผิวให้สวยขึ้นเนียนขึ้นนะคะ เป็นการดูแลให้ผิวแบบว่าดูอ่อนเยาว์นะคะ แล้วก็อยู่กับเราไปได้นานๆค่ะ ผิวเนียนสวยเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญเลยนะคะ ในการแต่งหน้าเราสวยติดทนนานผิวหน้าชุ่มชื้นนะคะ รอยหมองคล้ำน้อยลง พวกริ้วรอยตามวัยเนี่ยก็น้อยลงนะคะ ทำให้เราดูหน้าเด็กนะคะ เป็นอมตะอยู่ตลอดกาลอะไรแบบนี้ก็เป็นการแบบว่าช่วยให้ผิวของเราเนี่ยอยู่กับเราได้นานขึ้นไปอีกประมาณนี้ อย่างวันนี้นะคะแอร์ก็จะใช้เป็นเซรั่มตัวนี้นะคะ ลงเป็นเซรั่มของ The Face Shop นะคะ อันนี้เลย ขอบอกว่าตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มที่มีส่วนผสมของโสมนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยเราจะเห็น แบรนด์ที่เขาทำเซรั่มผสมโสมเนี่ยเป็นพวกโซวาซูหรือว่า History of Who อะไรอย่างงี้นะคะ เป็นแบรนด์ที่ราคาค่อนข้างสูงเลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยที่แอร์เลือกเอามารีวิวให้ฟังวันนี้ เพราะว่าแอร์รู้สึกว่าใช้แล้วเนี่ยมันได้ผลค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนะคะ ก็คือใช้ดีมากๆ แล้วตัวนี้ก็เป็นสูตรที่ทำจากโสมเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวอ่านชื่อให้ฟังดีกว่า อันนี้เนี่ยเขาเขียนว่าเยวาดัมนะคะ ก็คือเป็นของ The Face Shop นะคะ ชื่อเยวาดัม Revitalizing Serum นะคะ ก็จะเป็นเซรั่มเยวาดัมเนี่ยที่เขียนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นชื่อของโสมนะคะ เป็นโสมที่มีอายุ หก ปีนะคะ ชาวเกาหลีเนี่ยเขาจะเรียกว่าเอ่อเป็น Heaven Grade Ginseng นะคะ ก็คือเป็นโสมที่คุณภาพดีมาก แล้วก็เป็นสมุนไพรโบราณจากเกาหลีดั้งเดิมด้วยค่ะ หาซื้อได้ที่ตามช็อปของ The Face Shop ได้ทุกสาขาเลยค่ะ มา เดี๋ยวเรามาทากันเลยดีกว่านะคะ เนื้อครีมเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบหนืดๆนะคะ แตะขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะแบบหนืดแบบนี้นะคะ วิธีทาของแอร์ก็ ค่อยๆทาไปเลย แตะๆกดๆไม่ต้องรุนแรงมากแค่นั้นแหละ ตัวนี้จะซึมเร็วมากนะคะ คือทาปาดไปก่อนแล้วก็ค่อยๆกด เราก็จะรู้สึกว่าเนื้อครีมซึมอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็เหมือนเคลือบผิวไปด้วยในตัวเลยค่ะ ตัวนี้นะคะคือเนื้อเซรั่มเขาจะเข้มข้นมากอยู่แล้วนะคะเราแบบถ้าใครอยากใช้แบบครีมเนี่ยก็ก็มีนะคะแต่ว่าสำหรับคนผิวมันแอร์แนะนำว่าใช้เซรั่มอย่างเดียวคืออยู่ละส่วนตัวครีมเนี่ยสูตรนี้เนี่ยก็ทาก่อนนอนเอาก็ได้ค่ะเพราะว่าตัวนั้นก็จะแบบเป็นเนื้อครีมเนาะตัวนี้จะเป็นเนื้อเซรั่มเข้มข้นแล้วก็ใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยสำหรับแบบกลัวว่าเครื่องสำอางจะเลอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวเลยนะคะอันนี้คือทาได้เลยมันจะแบบ ซึมเข้าไปแล้วก็เคลือบผิวเลยนะคะนี่ แห้งเร็วมากๆนะคะก็แต่ว่าเราจะยังรู้สึกว่าตัวเซรั่มเนี่ยแอบเคลือบผิวเราไว้นะคะแต่ว่ามันแห้งแล้วนะคะสำหรับสรรพคุณนะคะของเยวาดัม Revitalizing Serum นะคะตัวนี้ของ The Face Shop เนี่ยก็จริงๆแล้วแอร์คิดว่าเหมาะกับสาวๆที่เริ่มกลัวการมีริ้วรอยนะคะสักอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปนะคะก็เริ่มที่จะเริ่มดูแลตัวเองแล้วนะคะบางทีเวลาเรายิ้มเยอะๆเนี่ยแบบตีนกาก็จะเริ่มถามหานะคะยี่สิบ กว่าๆก็ควรจะเริ่มใช้แล้วนะคะบางคนชอบย่นหน้าผากใช่ไหมก็ตัวนี้เนี่ยเหมาะมากๆเพราะว่าให้ความชุ่มชื้นด้วยนะคะแอบมีเพื่อนๆคนเกาหลีนะคะเขาแอบเมาส์มาด้วยว่าตัวเนี้ยจริงๆแล้วมันมาจากอารมณ์แบบว่าคนพัฒนาสูตรหรือว่าแลบเดียวกันกับจางเซงเซรั่มนะคะของ History of Who ด้วยนะคะแต่ว่าจุดเด่นเนี่ยก็คือราคาจะจับต้องได้แล้วก็กลิ่นไม่เหมือนกันแค่นั้นเองค่ะสำหรับใครที่อยากลองซื้อมาใช้ตามแอร์ดูนะคะก็ The Face Shop เยวาดัม Revitalizing Serum เนี่ยก็สามารถหาซื้อได้นะคะตามร้านหรือว่าเคาน์เตอร์ของ The Face Shop ทุกสาขาเลยค่ะอย่างที่บอกนะคะโสมเนี่ยเป็นความลับเป็นเคล็ดลับความงามเลยของสาวเกาหลีนะคะที่ช่วยให้ดูอ่อนวัยนะคะแล้วผิวสวยชุ่มชื้นค่ะโอเคไปต่อกันเลยดีกว่านะคะได้เวลาลงรองพื้นกันแล้วด้วยนิ้วสู้ตายค่ะสำหรับรองพื้นวันนี้นะคะแอร์เลือกใช้ตัวนี้นะคะเป็นของ Chanel นะคะเป็นโคตรละอภิมหารองพื้นที่แพงที่สุดเท่าที่แอร์เคยซื้อมาเลยนะคะแบบว่าเสียตังค์เดินออกมาแบบรู้สึกกระเป๋าแฟบเลยนะคะตัวนี้ราคา สี่พัน กว่าบาทนะคะ Chanel Sublimage Le Tint นะคะก็เขาบอกว่าเป็นรองพื้นที่ดีมาก Sublimage เนี่ยก็คือเป็นชื่อรุ่นของ Chanel นะคะที่เป็นรุ่นที่แพงที่สุดในแบบพวกครีมเซรั่ม eye cream อะไรก็ตามนะคะแล้วตัวนี้เขาออกมาเป็นรองพื้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีบำรุงในตัวด้วยนะคะราคามันก็เลยสูง แอร์ก็จะมาลองให้เพื่อนๆดูในคลิปนี้นะคะโดยการใช้นิ้วลงนะคะเจ้าเอ่อรองพื้นตัวนี้นะคะคลิปนี้ต้องยาวแน่ๆเลยเวลาเปิดฝาออกมานะคะเนื้อครีมเขาก็จะอยู่ในนี้นะคะโอเค ตามนี้ ไม่อยากใช้ อุ้ย ตักมาซะเยอะเลยอะ เปลือง เอามันมาปะเข้านี้ด้วย จริงรองพื้นอะใช้นิ้วลงไม่ยากเลยนะ ที่กังวลนะ คือเขียนคิ้วอะน่าจะยาก คือมันไม่ได้ปกปิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าแบบเขาเรียกว่า full coverage มันเป็นแนวแบบดูเป็นธรรมชาติ เรารู้สึกว่าผิวหน้าชุ่มชื้นมากเวลาใช้ ลงที่คอด้วย น้อยเปลืองจังเลย นี่ไม่ถือว่าโกงนะ การที่ใช้นิ้วเรียงกันเป็นแพรโอเค ได้อยู่นะ เนียนใช้ได้ เป็นไงบ้างคะสำหรับ เป็นไงบ้างคะสำหรับรองพื้น สี่พัน กว่าบาท มันก็เนียนอยู่นะคะ แล้วก็ดูดีดูเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ มาต่อด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ วันนี้จะใช้เป็นของ ทรี ซี อี Style Nanda Full Cover Concealer เจ้าประจำขออนุญาตใช้อันนี้อะ ป้ายก็พอ เราจะไม่ทำให้มันเป็นรูปทรงด้วยนะอะ เราป้ายที่ที่เราจะลง พอแล้วมั้ง ที่เหลือเราใช้นิ้วเอา ต้องลากลงมาให้เป็นสามเหลี่ยมก่อนนี้ มันแอบไม่ค่อย มันแอบเนียนยากเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ตลกตลกวะเนี่ย มันไม่เนียนสักที ถ้าใช้ฟองน้ำจะเร็วกว่านี้เยอะ makeup artist บางคนอ่ะ เขาบอกว่าการที่เราลงรองพื้นและคอนซีลเลอร์อ่ะ ด้วยนิ้วอ่ะ มันดีมากเลยนะ เพราะว่ามันได้ความร้อน ได้อุณหภูมิที่ดีจากนิ้วเราอะทำให้แบบ blend ง่ายขึ้น เกลี่ยง่ายขึ้น ไม่รู้จริงเปล่า แต่สำหรับแอร์ตอนนี้แอร์รู้สึกว่าใช้แปรงง่ายกว่าเยอะ คือมันก็เนียนอยู่แหละ แต่มันต้องใช้เวลาหน่อย เป็นคราบเลย โอเค เสร็จแล้วต่อลงแป้งดีกว่า สำหรับแป้งนะคะ จะใช้เป็นแป้งฝุ่นของ Cover เอฟ เอ็กซ์ นะคะ ได้มาจาก Sephora นะคะ Perfect Setting Powder สี Translucent Light นะคะ ทำไมไม่ใช้แป้งแข็งก็ไม่รู้เนาะ มันน่าจะทาง่ายกว่าปะด้วยนิ้วอะ โอ้มันจะรอดไหมเนี่ย ได้อยู่นะคะ อืม เมื่อไหร่จะหมดหน้าเนี่ย โชคดีนะคะ เลือกสี Translucent มาอย่างน้อยๆเนี่ย ถ้ามันไม่เท่ากันมันก็ไม่ค่อยเห็น สี Translucent คือเป็นสีโปร่งแสงนั่นเอง เนื้อแป้งเขาดีมากอะละเอียดแบบมาก นี่ใช้ครั้งแรกเลยเนี่ย เนียนมากอะ
Like the parking lot where we kissed for the first time. And when night falls, I climb to the roof where we'd hide. We talk.
เฮ้ยเนียนมาก เอาสิ ถือว่าแป้งช่วยชีวิตมากเลยอะออร่าพุ่งค่ะ ได้ไหมได้ไหม ต่อไปนะคะมาลง อายแชโดว์กันค่ะ อาจจะใช้เป็นของ Stila Palette นะคะ Starlight Star Bright นะคะ Highlighting Palette นะคะ เป็นสีมุกมุกแบบนี้นะคะ มีทั้งหมด สาม สี เดี๋ยวแอร์จะใช้สีตรงกลางนะคะ ลงที่เปลือกตาด้านบนด้วยนิ้ว แล้วก็ใช้สีชมพูนะคะ เป็นสีแรก ลงตรงหัวตา เสร็จแล้วนะคะอาจจะใช้ตลับนี้นะคะ เอ็น วาย เอ็กซ์ Love in Rio นะคะ ก็จะเป็น สาม สีแบบนี้ ใช้สีตรงกลางนะคะ ลงตรงครึ่งตาหลัง จะคัดเบ้าก็ไม่ได้นะ ทำได้แค่นี้แหละ ระบายใต้ตา ถ้าเลอะนี่คือแพนด้าเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราใช้สีเข้มสุดแทนอายไลเนอร์ เพราะว่านิ้วแอร์ไม่สามารถใช้เป็นแปรงเขียนอายไลเนอร์ได้นะ เราก็จะใช้วิธีนี้แหละ ต่อนะคะ ลงใต้ตาบ้างนะฮะ วันนี้นะคะคิ้วของแอร์นะคะ จะใช้เป็น I Love Cushion ทรี ดี Brow นะคะ เป็น cushion สำหรับเขียนคิ้วนะคะของ Banila Co นะคะ เอาเล็บหวีก่อน ง่ายมากนะคะ เทียบกับ challenge อื่นๆ ที่มีความโหดกว่านี้เยอะ แต่ก็เริ่มรู้สึกว่าฉันทำอะไรอยู่เนี่ย การที่เราใช้นิ้วแบบลงรองพื้นอะมันกินเข้ามาในคิ้วเต็มเลยอะแล้วพอเอาเล็บจิกปุ๊บแบบเป็นขุยเลยอะ ว้าว โห <laughs> คิ้วหนาโอ้ยมันเป็นก้อนเลยอะ
Been stuck in this town, wonder where you are now. It's been almost a year.
เอาคอนซีลเลอร์เก็บด้านรอบนอกเอาดีกว่า ไม่น่าไม่น่าจะมีอะไรดีไปกว่านี้แล้วล่ะ ยิ่งลงเยอะมันจะยิ่งชินจังไปกว่านี้
I've been seeing someone lately, but he's nothing like you. Remember how it used to be before you flew across the sea.
อ่ะ พอแล้วเหอะ ได้ประมาณนี้แหละ ไปกันต่อเลยดีกว่านะคะ shading จมูกนะคะ ใช้สีเดียวกับที่เติมคิ้วเมื่อกี้
We'd hide and smoke our weed, and now all that's left for me to be is strong.
ใช้สีนะคะชื่อ Romance จาก Palette อันนี้นะคะ Love Palette ของ Too Faced นะคะ ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่แอร์ใช้ค่อนข้างบ่อย เดี๋ยวไปต่อนะคะ เป็นปัดแก้ม Shading Highlight แล้วก็ทาลิปกันสำหรับแก้มนะคะ แอร์จะใช้เป็น Palette ของ Sephora นะคะ Blush On สองสีแบบนี้นะคะ มีอมส้มกับอมชมพูนะคะ สีนี้แล้วกัน เห็นไหมว่า อันนี้ใช้ครั้งแรกเลยนะคะสำหรับ Shading Kat Von D Shade and Light นะคะ ต่อไปไฮไลท์นะจ๊ะ
Every morning I drive by the places we like, like the parking lot where we kissed.
ลิปสติกนะคะ เอานี้แล้วกัน Anastasia Beverly Hills นะคะ เป็นสี Dusty Rose นะคะ
We'd hide. We talk under the stars as we lay under the sky. Remember how it used to be before you flew across
เลิกเลิกเลิก
the only
ยากจุง
knew to be was
เบี้ยวอะแปลว่าถ้าจะออกไปข้างนอกแบบนี้มันก็ไม่ถึงกับแย่แต่ว่า ไม่ควรอะเดี๋ยวเราไปลงมาสคาร่ากันเลยค่ะ ก็ทำให้ดูขำๆแล้วกันเนาะ มาสคาร่าค่ะ ใช้ของ Revlon Volume and Lash Magnify นะคะ โอ้โห โอ้ พอยอมแพ้ ไม่รอดอะมาสคาร่านี่คือไม่ได้จริงๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหน้าที่แต่งด้วยนิ้วอย่างเดียวเท่านั้น ดูเผินๆเหมือนจะดูดีเลยนะคะ แต่เมื่อซูมเข้าไปดูใกล้ๆแล้วแล้วก็ มาสคาร่ามันก็ไม่ถึงกับแบบ แต่มันดูแบบไม่ระเบียบเลยไม่เป็นระเบียบเลยนะคะ ปากก็ไม่ค่อยสวย แต่ว่าดูไกลๆก็อาจจะรอด ตรงนี้ก็แบบไม่ค่อยเนียนนะคะ ถือว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งที่สนุกสนุกแล้วกัน ก็ถือว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ดูไปสนุกสนุกแล้วกันนะคะ ก็ถือว่าแต่งได้ขนาดนี้ก็โอเคอยู่นะสำหรับการใช้นิ้วอย่างเดียว หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความบันเทิงนะคะ เพราะว่าสาระไม่มีนะคะ สาระอยู่ที่ผลิตภัณฑ์ที่ใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรีวิวเซรั่มนะคะ หรือว่าการลองใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางใหม่ๆของแอนในคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น shading อันใหม่ แป้งฝุ่นอันใหม่นะคะ หรือว่ารีวิวรองพื้นราคาแพงหูฉี่นะคะ ก็อาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ก็ยังไงขอฝากช่องทางการติดตามต่างๆของแอร์นะคะ ไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ Instagram นะคะ สามารถไลฟ์ได้แล้วนะคะ บางทีแอร์ก็อาจจะมีไลฟ์แบบแต่งหน้าหรือว่า beauty tips ประจำวันนะคะ ก็ไป follow กันได้นะคะ ที่ แอท แอร์ วิกิตเศษค่ะ แล้วก็ขอฝากแฟนเพจนะคะใน Facebook ไว้ด้วยนะคะ ชื่อ Beauty Tips by Air นะคะ ในแฟนเพจเนี่ยนอกจากจะโพสต์คลิปโพสต์ ในแฟนเพจเนี่ยนอกจากจะโพสต์คลิปนะคะ แบบที่สอนแต่งหน้าหรือว่า ชาเล้นจ์ ต่างๆ แล้วเนี่ยก็ยังมีแบบที่เป็นบล็อกนะคะ หรือว่ารีวิวแบบเป็นรูปภาพบ้างนะคะ ใครอยากรู้อยากสวยขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ลองไปกดไลค์กันดูได้ค่ะ และยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ